นักลงทุนทองคำไล่ราคาขึ้นแผ่วๆเพราะเดี๋ยวคืนนี้จะวัดดวงครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวเลขมหัศจรรย์เศรษฐกิจตัวนี้จะกดดันให้แบงก์ชาติอเมริกาลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดหรือเปล่านะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน
นักลงทุนทองคำไล่ราคาขึ้นแผ่วๆเพราะเดี๋ยวคืนนี้จะวัดดวงครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวเลขมหัศจรรย์เศรษฐกิจตัวนี้จะกดดันให้แบงก์ชาติอเมริกาลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดหรือเปล่านะครับราคาทองคำนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นส่งมอบทันทีกับ Gold Future นั้นขึ้นมาจ่ออยู่แถวๆประมาณ 3,335 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับเท่ากับว่าขึ้น 2 วันนะฮะก็คือเมื่อคืนวันพุธแล้วก็คืนวันพฤหัสเดี๋ยวคืนนี้จะเป็นคืนวันศุกร์นะฮะทีนี้การได้ราคาทองคำของเขาเนี่ยตอนนี้จะขึ้นช่วงแคบมากๆเลยโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ gold spot ราคาทองคำส่งมอบทันทีที่อเมริกานั้นขึ้น5เหรียญ9เซนต์นะฮะแล้วก็ปิดไปที่ 3,333 สวยมาก 3-4 ตัวจำไว้เลยนะฮะแล้วเมื่อคืนก็ขึ้นมาประมาณก็เกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับ gold spot ที่นิวยอร์กนั้นปรับเพิ่มขึ้น 2 วันติดกันประมาณ 13 เหรียญกว่าๆก็ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้มากอะไรนะฮะส่วน Gold Future เมื่อคืนนั้นก็ขึ้นใกล้เคียงกัน4เหรียญ90 เซนต์นะครับขึ้นมาปิดที่ 3,348 เหรียญ10 เซนต์ก็จ่อๆ 3,350 นะฮะในขณะที่ราคาขึ้น 2 วันเหมือนกันทีนี้ถ้าดูเนี่ยนะฮะ 3,333 แล้วก็มาอยู่ที่ 3,350 นี่คือวัดตั้งแต่ gold spot จนถึง Gold Future เนี่ยนะฮะแล้วขึ้น 2 วันเป็นต้นมาเนี่ยนับจากสถานการณ์ของการศึก 12 วันหยุดยิงชั่วคราวของอิหร่านกับอิสราเอลถูกไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าศึกน้ำลายต้องใช้คำนี้เลยนะฮะพอสงครามจบสงบหยุดนิ่งพักชั่วคราวที่นี่ศึกน้ำลายก็ออกมาเคลมกันแล้วครับว่าใครชนะใครใครทำลายไม่ถูกเป้าใครทำลายเสียเป้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ไม่มีการตอบโต้หรือไม่มีการตอกย้ำอะไรทั้งสิ้นคือเมื่อคืนนี้ที่อเมริกากระทรวงกลาโหมก็มีการแถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปฏิบัติการที่เรียกกันว่า Midnight Hammer นะครับในการที่หยุดศึก 12 วันของอิหร่านกับอิสราเอลในขณะที่เมื่อวานนี้นะฮะออกจากที่ซ่อนตัวมาเลยฮะผู้นำสูงสุดของอิหร่านเข้าไปหลบตั้ง 12 วันนะฮะเสร็จแล้วออกมาก็นี่ทีนี้ชัดเลยฮะเป็นทั้งภาพและเสียงของตัวเขาเองก็คือผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยพูดถึงว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้โจมตีของอิหร่านเสียหายมากมายอะไรนักก็นะครับเรียกว่าสงครามน้ำลายไว้ฟอร์มกันนะฮะจุดนี้ไม่มีการตอบโต้เพราะฉะนั้นเมื่อคืนก็เลยไม่ได้ปัจจัยอะไรที่จะดันราคาทองคำนะฮะถ้าดูอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าสิ่งที่เขารอคืนนี้คือตัวเลขมหัศจรรย์อยู่ตรงไหนรายจ่ายส่วนบุคคลของคนอเมริกันในเดือนพฤษภาคมที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้ครับเขาคาดอย่างนี้นะ ถ้าเทียบกันแบบเดือนก่อนหน้านี้น่าจะขึ้นแผ่วๆนะครับประมาณสัก 0.5 ถึง 1% แต่ถ้าเทียบกันแบบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วน่าจะขึ้น 2.3% ทีนี้ถ้าตัวเลขคืนนี้อย่างที่ผมบอกไปนี่นะครับถามว่ารายจ่ายส่วนบุคคลของคนอเมริกันเนี่ยถ้าคนเล่นทองคำเขาจะรู้ว่ามันสำคัญแต่ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักเลยก็จะบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ไปดันอะไรฮะ ยิ่งรายจ่ายคนอเมริกันมากเท่าไหร่มันก็จะไปยิ่งดันราคาข้าวของสินค้าภาคบริการต่างๆของอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นแล้วมันก็จะไปดันต่อตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เกิดสูงขึ้นเกินกว่าคาดนี่อันนี้แหละครับเป็นไปได้ว่าจะมีผลกับเรื่องทิศทางดอกเบี้ยในทิศทางไหนแต่ในขณะเดียวกันถ้าตัวเลขนี้ขึ้นไม่ถึงคาดคือมันแผ่วถูกไหมฮะถ้ามันแผ่วก็แสดงว่าอะไรครับเงินเฟ้อคุมอยู่ราคาไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงเนี่ยนะฮะก็ยิ่งตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องใครครับว่าเดือนกรกฎาคมธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดหรือเปล่าอันนี้คืนนี้ต้องลุ้นตรงนี้ดูนะฮะบอกได้อย่างเดียวนะครับว่าถ้าตัวเลขออกมาในทิศทางที่บวกแล้วเราก็ทองคำอาจจะสตาร์ทไปต่อก็ได้เพราะว่าตอนนี้ถ้าเขาจะจับสัญญาณว่านับจากนี้ไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับปัญหาของความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์เลยครับอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเจ้าหน้าที่อเมริกากับเจ้าหน้าที่ของอิหร่านเนี่ยนะฮะเขาจะคุยกันละเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ซึ่งนาทีนี้ทางฝ่ายของอเมริกายืนยันนะครับว่านิวเคลียร์นั้นไม่สามารถจะกลับมาได้เต็มที่สำหรับของประเทศอิหร่านนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องดูท่าทีอิสราเอลเหมือนกันนะฮะคือต่างฝ่ายต่างเนี่ยตอนนี้บอกว่าถ้าใครละเมิดกันแล้วก็ซัดกันใหม่รอบ2นะฮะนั้นปัจจัยพวกนี้น่าสนใจน่าตามกันต่อเพราะฉะนั้นทองคำจะรอคืนวันนี้นะครับส่วนการเปิดตลาดทองคำในบ้านเราวันนี้เชื่อว่าไม่น่าแกว่งให้แบบรู้สึกตื่นเต้นระทึกกันแบบทั่วเป็น10หรือ15รอบยกเว้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างวันในเอเชียที่เกิดขึ้นดูจากราคาอย่างนี้ส่งแล้วไม่น่าจะปรับเพิ่มสูงขึ้นอะไรแต่อย่างมากนะครับดังนั้นเองก็ท่านผู้ชมก็ต้องติดตามนะกับเรื่องข่าวสารแล้วก็ดูช่องทางของเราเนี่ยเป็นหลักนะฮะจะได้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของทองคำนั้นเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ่ะอย่าลืมนะตั้งคำถามไปแล้วก็ตอบกันด้วยนะฮะตกลงแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ เกิน 2% หรือต่ำ 2% นะครับเอาคิดง่ายๆแค่นี้แหละนะฮะเพราะว่า แบงก์ชาติเขาประชุมดอกเบี้ยเสร็จเขาก็ขึ้นไปเลยละจาก2เป็น 2.3% เมื่อวานนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ออกมาย้ำอยู่ว่ายังไงเขาก็ยังอยู่ที่ 1.4% ดีนะไม่ลดลงอีกเนี่ยนะฮะดังนั้นถามผู้ชมไปแล้วนะครับตกลงแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเกิน 2% หรือต่ำ 2% สำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับ